สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสิทธิพิบาลนะครับพี่น้องครับเราไปงานศพนะครับพระก็จะสวดเป็นภาษาที่เราไม่เข้าใจคนก็รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์แต่หลายคนก็มีความรู้สึกว่าสวดไปทําไมไม่รู้เรื่องฉันได้ฉันน,ฉนั้นครับพี่น้องครับถ้าพระเจ้าจะสื่อสารกับมนุษย์พระเจ้าก็คงจะต้องสื่อสารให้มนุษย์รู้เรื่องพระเจ้าต้องพูดเป็นภาษาคน เราเห็นบันทึกเหตุการณ์ต่างๆในพระกัมภี์เดิมเวลาที่พระเจ้าสื่อสารกับมนุษย์โดยเพราะเจาะจงพระเจ้าพูดภาษาให้มนุษย์นั้นได้รู้เรื่องจะด้วยพระสุรเสียงของพระองค์ก็ตามหรือจะตรัสด,ด้วยใช้นิมิตก็ตามแต่มนุษย์รู้เรื่องนี่คือวิธีการสื่อสารของพระเจ้าเพื่อที่ให้มนุษย์รู้เรื่องเป็นรูปแบบของการที่พระเจ้าจะเข้ามาและก็ามา สื่อสารพูดคุยมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ในห่วงความคิดของการใช้ภาษานั่นเองฉะนั้นพี่น้องครับเราเห็นนะครับว่าเดิมทีนั้นพระกัมพีเขียนเป็นภาษาฮีบรูในพระกัมพีเดิมและคัมภีร์ใหม่นะครับทุกคนก็รู้ว่าเขียนด้วยภาษากรีกในขณะที่ภาษาฮีบรูและภาษากรีกนั้นเราอ่านไม่ได้เราไม่เข้าใจเราไม่ท่องแท้แต่เรารู้ว่าศักดิ์สิทธ และเรารู้ว่าเป็นอะไรที่ถ้าจะต้องอ่านพ,พระคัมภีร์เป็นภาษาฮีบรูหรือภาษากรีกนั้นผมคงจะยอมแพ้แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีภาษาอังกฤษมีภาษาไทยที่พระคัมภีร์ถูกแปลออกมาฉะนั้นพี่น้องครับถามว่าพระคัมภีร์ถูกแปลมาในช่วงไหนนะครับในทุกๆช่วงของประวัติศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่นพระคัมภีร์เดิมซึ่งเขียนเป็นภาษาฮีบรูนั้นก็ถูกแปลเป็นภาษากรีกในสมัยที่คนกรีกนั้นรุ่งเรืองเพื่อที่ให้คนกรีกอ่านพระคัมภีร์รู้เรื่องพระคัมภีร์ใหม่ซึ่งเขียนด้วยภาษากรีกนั้นก็ถูกแปลเป็นภาษาลาตินเพราะว่าสมัยลาตินเรื่องอำนาจเขาก็อยากจะอ่านพระคัมภีร์เป็นภาษาลาตินแต่ภาษาลาตินนั้นก็อยู่กับศาสนจักรมาเป็นเวลานับพันปีเหมือนกัน จนกระทั่งถึงสมัยปฏิรูปครับเมื่อมีการแปลพรมัมภีให้เป็นภาษาที่ชาวบ้านท้องถิ่นจะอ่านเข้าใจได้าศาสนา,าจักรก็ขีดวงครับขีดวงจํากัดการอ่านพัมภีโดยอ้างว่าคนธรรมดาตีความพัมภีไม่ได้ต้องให้กฤษฎจักรตีความให้ห้ามคนอ่านตีความเองพี่น้องครับด้วยเหตุน,นี้ครับก็เลยออกมาเป็นกฎกีดกัน คนที่อ่านพระคัมีแล้วสอนคนอื่นก็ถูกเพ่งเล็งถ้าไม่ได้สอนด้วยภายใต้ศาสนาจักรถ้าไม่ได้สอนด้วยนักบวชพี่น้องครับจากสมัยปฏิรูปมาเราก็เห็นว่าคริสตจักรของพระเจ้านั้นเติบโตเพราะอะไรครับเพราะว่ามีคนที่เชื่อมากขึ้นเนื่องจากการอ่านพระคัมภีร์จากเหตุการณ์การถูกห้ามเด็ดขาด การถูกจํากัดกีจกันก็นํามาซึ่งหลายคนต้องยอมตายเพียงเพราะว่าพวกเขานนั้นเป็นสาวกติดตามพระเยซูและพึ่งพาวางใจในพระกรมัมภีร์โดยศาสนจักรนั้นถึงกับมีการออกกฎเกณฑ์กฎหมายห้ามตีพิมพ์เพค่อภีอีกแล้วพี่น้องเห็นไหมครับว่าเพค่มภีนั้นกว่าจะรุดรอดมาได้นะครับมาถึงทุกวันนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับผ่าน ประสบการณร์ทางประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายการข่มเหงแต่เราเห็นความอยู่อยู่ยงคงกระพันของพระกัมพีขออนุญ,ญาตยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้องอาจจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยคำว่าวอลแต่วอลแตเนี่ยเป็นนักปรา์ที่มีชื่อเสียงมากของฝรั่งเศสนะครับท่านตายในปี1778เป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อพระเจ้าครับ วอลตเนี่ยอ่านหารที่พยากรณ์บอกว่าอีกไม่เกินร้อยปีคริสเตียนจะสูญพันธุ์อีกอีกไม่เกินร้อยปีคริสเตียนจะหมดโลกไม่มีแล้วพี่น้องเห็นไหมครับว่ามีหลายคนนะครับที่พยายามดูถูกดูแคลนพกกระคัมภีร์หลายคนที่ไม่อยากให้พกกระคัมภีร์ถูกคนอ่านหลายคนก็รู้สึกว่าพระคัมภีร์นั้นเป็นเรื่องงมงายผมอยากจะถามพี่น้องครับว่า พี่น้องคิดว่าเพิ่มพีเป็นอะไรครับเพิ่มพีเป็นพระเจ้าของพระเจ้าหรือเปล่าครับเพิ่มพีทรงไว้ซึ่งสิงทธิอำนาจของการสำแดงของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเราหรือเปล่าครับเพิ่มพีเป็นเครื่องมือที่ทําให้เราทั้งหลายได้รับการสื่อสารจากพระเจ้าทําให้ให้เราทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นหรือเปล่าครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับกลับไปที่ประวัติศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะมีคำสั่งหรือมีองค์การของจกักรพรรดิใครก็แล้วแต่หรือข้อบังคับของาศาสนาจักรมากมายภายใต้การนำของผู้นำาศาสนาจักรที่พยายามบิดเบือนพระกมภีร์ที่พยายามตีความพระัมภีร์เข้าข้างตัวเองที่พยายามใช้พระกมภีร์นั้นเป็นเครื่องมือทางการเมืองไม่ว่าจะทำไงก็แล้วแต่นะครับจะพยายามกวาดล้างพระัมภีร์มากน้อย พยายามที่จะลดค่าพระกัมพีมากขนาดไหนพี่น้องเห็นไหมครับว่าเพิ่มพีก็ยังคงอยู่ยังเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ปกป้องรักษาไว้เพื่อให้การสำแดงของพระมาถึงมนุษย์ทุกคนเราเห็นว่าเพิ่มพีก็ยังคงไว้ซึ่งฤทธิอำนาจเหนือธรรมดาครับมีผู้เชื่ออ่านนับล้านล้านคนทั่วโลก มีการแปลออกมาเป็นร้อยร้อยภาษาเป็นพันพันภาษาความจริงที่ว่าพระกัมภีอยู่ยงควกางกพันเพราะพระเจ้ารักษาไว้เพื่อให้กับเราอ่านฉะนั้นเราจึงควรที่จะอ่านนะครับเราจึงควรที่จะมั่นใจว่าพระกัมภีร์นั้นเป็นประมวลการทรงสำแดงของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเราผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่าเราจะต้องหาวิธีที่เราจะมีวิในัยในการอ่านพระวจนะของพระเจ้า หลายคนก็ตั้งใจดีนะครับเวลาที่กลับจากค่ายเวลาที่รับการหนุนใจแต่ว่าความตั้งใจต่างๆเหล่านั้นหากไม่มีวินัยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะให้มันดำรงอยู่ต่อต่อ,ตอไปได้ก็ได้แค่อาทิตสองอาทิตย์ครับแล้วก็เลิกแล้วก็หยุดเพราะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ดึงดูดความสนใจของเราเบี่ยงเบนความสนใจของเราแล้วก็น่าสนใจ ดูเหมือนว่าน่าสนใจมากกว่าพระกัมพีฉนันวินนะครับผมอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะสร้างวินในฝ่ายจิตวิญ,ญญาณขึ้นจัดระเบียบชีวิตของตัวเองให้ดีครับจัดระบบการตื่นนอนการกินข้าวการทำงานการมีสันทนาการให้ดีครับแล้วเราจะมีเวลาเหลือมากมายในการที่เราจะอ่านพระกัมปีและผมอยากจะบอกว่าอย่าใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการอ่านพระกัมภีนะครับ จงตั้งเวลาไว้ก่อนครับที่จะอ่านพระคัมพีแล้วถ้าเราตั้งเวลาจัดระเบียบชีวิตของเราให้ดีเราจะมีเวลาเหลือครับที่เราจะอ่านพระคัมภีรมากขึ้นศึกษาพระคัมภีมากขึ้นใข้ขควรพระเจ้าของพรงค์มากขึ้นครับขอพระเจ้าทรงนำให้พี่น้องที่จะอยู่ใกล้กับพระเจ้ารู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านทางพระคัมภีครับแต่เมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นเราจะทูลขอสิ่งใดซึ่งเป็นความปรารถนา ของพระองค์แน่นอนครับพระองค์ก็จะประทานสิ่งนั้นให้กับเราอย่างแน่นอนขอพระเจ้าเสริมกําลังพี่น้องทพทุกท่านนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้เพราะเจ้าของพระองค์ได้สาแดงให้ครับผู้หลายนั้นพึ่งพาพระองค์ผ่านทางพระัมภีให้ผู้หลายที่จะสามารถใช้เพะ่ัมพีอย่างถูกต้องและสามารถที่อ่านเพะ่ัมพีได้ด้วยตัวเองขอบคุณพระองค์ที่คริสจักร ของพวกข้าพรงค์ทั้งหลายนั้นได้ดำรงอยู่ในความถูกต้องตามพระกัมภีขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้สิทธิพิบาลสอนพระกัมภีให้ผู้นำสอนพระกัมภีให้สมาชิกอ่านพระกัมภีและเรียนพระกัมภีขอทรงโปรดเมตตาขอทรงโปรดนำพาพวกกรรมงหลายที่จะรู้จักกับพระองค์อย่างที่พระองค์ส่งเป็นขออย่าให้ข้าพระค์งหลายที่จะรู้จักพระองค์และสร้างพระเจ้าขึ้นมา และอยากให้พระองค์เป็นอย่างนี้อย่างนั้นแต่พระองค์ไม่ได้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นขอพระองค์ที่ทรงโปรดเมตตาเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระองค์สู้พระองค์เป็นพระองค์ผู้ทรงอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์หลายพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่และทรงสําแดงให้ข้าพระองค์หลายรู้จักพระองค์ขอข้าพระองค์งหลายที่จะมีประสบการณ์ในการรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น กาบทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูกิจเจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอวยพร,พ,รพี่น้องท,งทุกท่านนะครับสวัสดีครับ